สวัสดีครับพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้องเนาะ วันนี้พามาเบิ่งว่าคือเก่าละพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งว่าบาวโพนะครับเนาะอันนี้ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับบาวโพนะครับเนาะ
ครับผมมาพวกครับ
อ่า พี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรเพิ่มขึ้นไปทา
ครับ
หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาบ้านใดครับ
บ้านดงมันครับผมตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ บ้านดงมัน
ครับ
ตำบลหนองม่วงอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
เส้นทางจากบอระบือไปไหว้ปีเนาะ
แมนครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดี
ครับ ครับอยู่วางกึ่งกลางบอระบือว่าปีนะพี่น้องเนาะเส้นทางสีนี้นะครับเนาะ
ครับผม
เอามื้อนี้เขามีงัวจังไหนแน่ครับจักตัวจักแม่จักโคมมื้อนี้
มือนี่หลายโคมแน่หนึ่งสอง ห้าโคมหกโคมห้าถึงหกโคมประมาณนี้นะ
หาก ประมาณนี้เนาะ
ครับผมก็มีง้อแม่นี่จักแม่สาวทอง
เนี่ย
ก็มีครับผม
โอ้
ก็มีปะปนกัน
แสบตาได้แม่นี่แม่แดงคักแดงแน่พี่น้อง
ครับผม แมน
เบิ่งโคมนี่ก็ตัวนี้ก็เนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งแม่แรกกันเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่สิราคาเป็นจังไดครับเบิ่งไปพร้อมกันนะครับเนาะ
ครับผม
ราคาแม่นี่ที่ห้องไว้ส่ำใดครับนี่
แม่นี่เปิดไปสิบสี่ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นอ้าวพี่น้อง
ครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นครับผม
แม่นี่หนึ่งแสนสี่หมื่นมองไหนเป็นตาสื่อเป็นจากใดในหนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับผม ครับผมเพิ่นเป็น
สิบห้าเบิ่งนะครับเนาะ
เพิ่นเป็นลูกของไอ้ เอเคห้าสองศูนย์ครับผม
อ่า โตนี่เป็นลูกของไอ้มดแดง
ครับผม
นี่ครับนี่ พอเพิ่นเด้อครับเด้อไอ้มดแดง
แมน
เอช เค ห้าสองศูนย์ถึงพอเพิ่นก็สูญหายตายจากไปแล้วละเพิ่นนี่
ครับบัดที่นี่ในท้องมันผสมไว้
ในท้องผสม
หกแปด
หกแปดไปพี่น้องไหมราชาวัวงามครับมีงามต่องามเจอกัน
แมน
อีหยังสิเกิดขึ้นพี่น้องว่า นี่ครับมือพ้นทับสารสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสี่ครับ กำหนดคลอดไว้ยี่สิบห้าเมษายนหกห้า
ได้ดีลูก ดีลูกดีสวยๆ
ล่อบอดนพี่น้องล่อบอดน
แมนได้เมื่อเป็นเจ็ดเดือนแล้วไว้
อืมเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับนี่แม่นี่ท้องเด้อรับประกันท้องเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
รับประกันครับผมท้องใหญ่แล้วโยแล้ว
อ่ะ พี่น้องที่มองหางัว ประเภทสายพันธุ์ดีๆเลือดสูงๆครับ ลำโตดีๆงามๆสีจังสี่ครับ เพิ่นนี่ลูกสาวของหาสองศูนย์นะครับในท้อง เค เอฟ หกแปดครับรุ่นเอาตัวแม่ตัวผู้ครับความสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ความสูงนี่คือว่าว่าท่านในวัดเลยก็สิสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
อืมมีร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ
สี่สองสี่สามขึ้นหมดละ
ประมาณครับ
ครับ
สี่สามขึ้นเนาะ
แมนสี่สามบวกอยู่แล้ว
อืม ง่วงแม่นี่ครับมาเบิ้ง โค่นหางไงครับเครื่องดำ บันท้ายกลมหนา หางหอดเล็บน้อยครับ น้ำไตน้ำลางลึงครับเงาอาดลาดเป็นงัวแม่แรกบ่ครับเนี่ย
ง้อไม่แรกครับง้อทองสาวทองทองสาวทองสาว
แง่งัวลูกแรกเนาะ เป็นงัวทองสาวได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำ เมืองบัดเดินบัดเหินบัดยางเด้อครับเด้อแม่นี่ทายาทของ C อ่า
ของห้าสองศูนย์
เอสเคห้าสองศูนย์นะครับแม่นี่เอาพี่น้องก็ไปซื้อไปเอานอเอาเนี่ยไว้เนี่ยครับห้าสองศูนย์นะ นี่ครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
ในราคาหนึ่งแสนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับผม
รับประกันทุกตำหนิเนาะ
รับประกันครับผม
อ่าส่วนรับประกันรับประกันโอ้ การยืนการยกการเฉิดงามครับแม่นี่ สมราคาเพิ่นครับประเภทผู้ใดที่มา ประเภทแดงแสบตาด้วยครับเด้อแม่นี่เลยนะครับน้องนี่ แดงแสบตา นี่ครับนมชัดเจน
ยืนดีลูกยืนดีๆ เออยืนดียืนดี
ปะโถงามงามงามครับผมการยืนการยกการเฉิดเพิ่น
ยืนดีๆตัวเออยืนให้เพิ่นเบิ่งงามๆตัว
เข้าท่าครับ เออ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับ ไม่
มันเพิ่น
สมราคาเพิ่นเหรอครับ ห้องไว้อยากได้ต่อเอาเนาะ
ลูกออกมาเองคัก
ลูกของ เอส เค เออลูกของเงิน
ตี
เอฟ เค เอฟหกแปด
ตีนั่นได้ไว้ไว้ตีตีตีเอฟไปเลยเนาะ
ได้ครับได้ได้
เนี่ย
ลูกแม่นี่ก็ไปตีเอฟได้ครับลูกแม่นี่ คันแม่นี่ไปตีเอฟก็ได้คือกัน
แต่เป็นแม่ ได้เฮือนบ่
อืมส่งตีเอฟได้ครับ พอมีพอมันอยู่
นั่นแหละ
มีสายพันธุ์พออยู่ครับ
ครับมันมีใบมีหลอด
ถ้าตีเอฟก็เป็นเอฟ หนึ่งได้พี่น้องเด้อครับเพิ่นได้ลูกตัวแม่กับตีอีก เอฟ หนึ่งคือกัน
ตีเป็น F เอฟ สองบ่
อืม มาเบิ่งตัวต่อมาด้วยครับเนี่ยเป็นงัวแม่ม่านคือกันครับ เป็นงัวแม่งานตัวนี้โอ้แดงครับมือนี้มีตาแดงๆได้พี่น้อง
แม่ท้องสาว
มีตาแดงๆครับขอบหูดำขอบตาดำมือนี้ก็มาใหม่คือกันแม่นบ่
บ่ตัวนี้ลูกตัวพุ่นเราบ่แปลงดอกแต่ว่าแม่นี่มามาใหม่คือกัน
โอ้ สูงหลายไปเลยนี่
สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสามครับ
สูงร้อยสิบสามเนาะ
ครับ
ม่านทองแรกบ่ครับนี่
ท้องแรกครับท้องสาว
รับประกันทองเนาะ
รับประกันท้องครับ
เออแม่นี่ขอบ
ท้องวันสี่เดือนหรือบ่ไอ้
ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำโอ้แม่นี่การยืนการยกงามครับพี่น้องพุ่นอ่ะ
พฤศจิกาธันวา
เบิ่งบัดยางบัดเดินบัดเหินเด้อโอ้บันท้ายสวยครับกกหางไงครับฝ้อยหางงาม แม่นี่เนาะ
ครับ
ได้ส่วนดีดีครับ นี่ครับเพิ่นผสมนี่ไว้ด้วยครับนี่นาเดชน์
เราพยายามสุดรอไป
เอ่อผสมยางรอเลยตัวนี้ดำซ้ำจุ่มกุมพฤศจิกายนหกหกสี่ครับเพิ่นผสมไว้เนาะ
ครับ
เพิ่นกำหนดคลอดไว้สิงหาคมหกห้าครับ เดือนสิงหาตัวนี้ก็รับประกันทองคือกันเนาะ
รับประกันทองครับ
อ่าครับสวยแม่นี่สวยเลยครับ ได้สวยได้ส่งดีดีบัดนี้เขาเปิดไปราคาสำไหนครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไปหกสิบสามครับผม
หกหมื่นสามพันรับ
ต่อรองได้ส่งฟรี
ประกันทองโอ้
ส่งฟรีฮอดหน้าคอกหมดแล้วครับ
ส่งฟรีหัวหน้าคอกเลยเนาะ
ครับ
อืมครับ โอ้ ท่านใดที่มองหาว่า ประเภทลำตัวสวยๆงามๆนะครับหุ่นงามแม่นี่ เบื้องด้านหลังก็ได้เบื้องด้านหน้าก็ได้เบื้องด้านข้างก็ได้ด้วยครับเด้อแม่นี่สวย ประเภทใครแม่นคนขึ้นประกวดเลยครับ แม่นี่พูดอะเพิ่นยางโชว์ได้นี่ หกหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หกหมื่นสามพันครับผม
หกหมื่นสามพันเอาพี่น้องต่อเอาเด้อครับเด้อนี่ พูดอะ จึกจอดจักบาทได้ละจอดจักบาทนะ
เอิดเอิด
ย่างดี อ่ะ
เรามาใหม่เถอะลงเครื่องใหม่สิเราตื่น
เอ่อทกทืนถอนนี่รับประกันกันเลยเหรอครับนี่นี่ตัวที่สองนะครับพาไปเบิ่งตัวที่สามต่อ
แม่นครับรับประกันครับ
มาเบิ่งโคมแม่ลูกด้วยครับบัดนี้ เข้าสู่โหมดแม่ลูกไม่ มลูกแม่
กอดข้อหอมแก้มได้หมดแล้วลูก <laughs> อีหลีเด้เรามักเรามักคนนั้นเก่าคนนั้นอีหลีพักคน
โอ้
เราเล่นน้ำดีเลย
แม่ไทยมันบ่นี่
แม่กะที่ไทยกะไทยบามันเฮานี่ล่ะ
ไทยบามันนี่แหละเนาะติดบามันมันน้อยๆดอกแม่เพิ่นน่ะนะ
แม่เพิ่งผสมมาเด้
แม่ก็ผสมไปแล้ว
สมแล้วครับ
เอาครับแม่ลูกแม่ผสมไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาใบกัน
ปาดโถมันแม่นแม่ลูกกันบ่นี่แม่
เพิ่งว่าของกินคำว่าเห็นกินนมนี่บ่เหลือเสียเลยเก่งกินนมอยู่เด้
ปาดโถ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 
เสียงมันหลอดเฮียสิ
ปาดติโถมันแม่นแม่ลูกกันบ่นี่แม่ แม่ลูกอีหลีเด้อครับนี่
แม่ลูกอีหลีแหละ
<laughs> ซ้ำกันกับแม่แล้วครับความสูง ย่างมาเบิงนำมาเบิงพี่น้องนำมาเบิงนำมาเบิงของงามบาดนี่
วีโก้ กับซีวาย
นี่แหละแม่สิแหละครับบ่หาลาจะซื้อแม่ใหญ่แม่เขอเด้อนี่ สีมุมๆดำๆสิครับให้ลูกเบิงให้ลูกให้ลูกเบิง
บ่ออกจากกันทั้งเที่ยเด้
เบิงให้ลูกบาดนี่เบิงเบิงเทิงหนาเทิงยนเทิงแดงลูกของ
ใครว่าหมูใหญ่ๆนี่เป็นไงหมูหมูราคาใหญ่ๆนี่ลังตัวออกบ่ได้ซ้ำนี่เด้
โอ้ย
ยศยศนี่ล่ะยศ
มูลค่าแปดหมื่นให้ลูกบ่ซ้ำนี้ก็มีเนาะครับเนาะบ่ได้ว่าหมดสุดโตเด้อครับ
เอาสิตื่น โอ้ยธรรมดาเชื่องบ่คักเด้เราเชื่องบ่คักเด้
ไปไล่มาติดติดแม่เพิ่นอีกมึงนะครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อให้เพิ่นเจ้าของเพิ่นไปไล่มาอีกจักหน่อยก่อนเนาะ เอาครับนี่เจ้าของรัดไปแล้วมันจะย่างแต่เบิดขอบหูดำขอบตาดำเนื้อหนังย่น
ติดโบดบ่แล้วของข้อขาดีครับ
บ่มีหมองฟิวครับบ่มีหมองฟิว
แม่น
สีนี่แดงก็ ติดบดคักติดบดเนี่ย
แม่น
ลูกพ่อตัวใดครับนี่
ลูกซีใบครับผม
สีใบส่วนกหกบ่ครับ
แม่นครับ
อ้าวบัดนี้มาพ่อแล้วครับมาพ่อของจริงแล้ว
มีใบมีหลอดอะไรเงี้ย
ลูกสาวซี วายศูนย์เก้าหก นี่ครับใบเอ้าเพิ่นเอาให้ผมแล้วเนาะครับนี่
ครับ
หาสิงหาคมหกสามมือทับนะครับมือคลอดสิบพฤษภาคมหกสี่ นับจากพฤษภาคม มาหอดน้ำเฮานี่จักเดือนครับ
บ่ ตื่นแล้วบ่คนมาไทย อยู่นี่ก็สิเขาเก้าเดือนเขาสิเขาสิบเดือนนี่แหละครับ
หกเดือน เจ็ดแปดเก้าเดือนน้ำเฮา
ครับ
เนาะ
ครับ
พอเดือนเฮามีหน้าเด้มกรากุมภามีนา
บ่ตื่นบ่ตื่นลูกบ่ตื่นเออ
หก
เพิ่นมาถ่ายซื่อ
ไม่นี่ครับคักแน่แง่งอนแท้ <laughs> ลูกแม่ผมบ่เสีย เพิ่นบอกที่แรกว่าบ่เสียเด้ลูกแม่นี่วะ
นี่ล่ะอันคือคือว่าล่ะคันสีนั่นคันให้ลูกก็ให้คักนี่นะ
สีจังสีพี่น้องจำไว้เด้อพี่น้องเด้อบ่เนี่ยจำไว้เด้อครับเด้อ
นี่ขนาดเลี้ยงแบบไทบ้านเนี่ยคันเป็นหมู่เขาเจ้าเลี้ยงนำเลี้ยงดีๆนี่โอ้ยสิคักกว่านี้หน่อย
จำไว้ครับจำไว้แม่จังสีซื้อเลยครับนี่ แม่สีอันดำๆมุมๆเนาะ พื้นแดงๆน้อยๆเรื่อยๆนี่ครับนี่
ผู้ใดมากก็ถามซื้อแตลูกเด้เนี่ย
<laughs> เมียบ่อยาก
<laughs> ผมก็เลยว่าโอ้ยอย่าเขิมแยกตัวนะแม่
มา ขายให้เพื่อนเลยครับแม่
แม่เราก็ผสมไปดิ
แม่ผมจะเองดอก <laughs> เออครับแม่ผสมเอาเบิ้งเบิ้งแม่ก่อนนะครับเนาะ
แม่ก็ผสมไปเรื่อย ผสมแม่น
เอาเอาใบลูกไว้นะครับเอาใบลูกไว้นะ
ส่วน
เบิ้งลูกกันเนาะครับเนาะ
ครับคันนั้นจะก็
นี่นี่ใบลูกครับเอาใบแม่มาเลย แม่ผสมวีโก้
สองล้าน
สองล้านเพิ่นท่านให้ลูกไปในวีโก้สองล้านเนี่ย
ครับผม ฮะ
เพิ่นผลงานเพิ่นท่านมีไป ท่านเห็นไปลูกเพิ่น
บ่เห็นลูกเพิ่นเด้
บ่เห็นลูกเทียเนาะ
แม่น
แต่ลางคนว่าลูก
แต่ว่าอยากเอาใส่ลองเบิ่ง
เห็นแล้วพอนะ มาเบิ่งลูกวีโก้สองล้านนะครับมันจะสู่ลูกซีไว้บ่ มาเบิ่งเนี่ยเมียเพิ่นครับนี่
อืม
ผสมวีโก้สองล้านนะครับเนาะ ของงามๆเบิ่งเดินๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ผ่านมาได้รอบหนึ่ง
สิบกุมภาพันธ์
ครับ
หกหามือทับ มือคลอดสิบแปดพฤศจิกายนหกหาคลอดปลายปีเห็นบ่
มือนี้มือนี้กับวันที่เท่าไหร่ มือนี้วันที่
ผ่านรอบไป
ผ่านแล้ว
กุมภามีนาสิบ
ผ่านรอบหนึ่งอยู่นะ
สิบกุมภามื้อนี้วันที่สิบเท่าไหร่
มือนี้กับวันที่สี่สันวะ
โอ้วันที่สี่ติ
ที่สี่ก็ได้ยี่สิบห้ามือบ่
สิบมาฮอดยี่สิบ
ถึงว่ายี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม
บ้านถึงรอบเลยนี่ ท่านถึงรอบไป
ถึงถึงยี่สิบเอ็ดมือถึง
ติถึงรอบบ่ ผมก็ปึก
วันที่สิบขันขันขันยี่ขันสิบแปดมือก็ได้ยี่สิบแปดมือนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามได้ยี่สิบสองมือพอดี
สิบ เออเออครับครับโอ้ยน่าคนปึกเหล็กเนาะ
ยี่สิบสองมือนี่แหละ
<laughs> ผมเองปึกเหล็กดิ สองตัวผมจำไม่ได้เหล็กอะ
แต่ว่าอันถึงว่าทรงนี่มันนั่นติดเร็วอยู่ดอก
เมื่อเบิ่ง เมื่อเบิ่งแม่ครับเมื่อเบิ่งแม่เมื่อเบิ่งแม่แม่กับน้ำไตน้ำลางมีครับนากสินากลมๆมนๆไทยบ้านผสมบามันขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำลึงมีเห็นครับนมดีชัดเจน โอ้แม่นี่มันน้ำนมคือสีคักสีแน่แท้
หนังดีพร้อมหนัง
เอาราคาสักบัดนี่
ราคาเปิดไว้ แสนสี่หมื่นครับผม
แสนสี่หมื่นครับพูน
แยกได้คือกันครับผมแยกได้คือกัน
ลูก เอาตัวลูกเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะมาถามเอาดอกผมจะซื้อเอาแต่แม่นี่ล่ะ
<laughs> เฮียนั้นเราเสียวตัวแมวหนอก
เออ ลูกก็สิแสนหนึ่งหมื่นตัวงามปานนี้ <laughs> เนาะ อ่ะคม
เดี๋ยวจะค่อยว่ากันผมไม่ยากครับอันนั้นเพราะว่ากับแบ่งปันกันคือเขาครับผม
ไปว่ากันนะพี่น้องเนาะ เออแบ่งปันกันแบ่งปันกันพี่น้องที่เอาไปหมดกับบ่ว่าดอกผมก็บอกไปซื้อดอก
แมนแมนครับผม ราคามันก็ตั้งไว้เนาะ
อืม คันจะให้ผมซื้อหมดถึงแสนสี่จ้างกับบ่มีเงิน
คุณเราหวังเอาลูกมันดีพอแล้วตัว
เอา เออโคมต่อไปนะครับเนาะโคมไหนครับบัดนี้
เอาเอาเอามาน้อยๆนี่ก็ได้นี่
โอ้เอาตัวนี้ก่อนเลยเนาะ
มาน้อยๆนี่มาคุ้มฝูงมามาตัวเฮิร์นยังก็ตัวสัตว์ตัว
เอามาตรวจเอามาตรวจ
ตัวสัตว์
เอามาตรวจสัตว์มาจับสัตว์ นี่เพิ่นนี่จับสัตว์เจ๋งขนาดนี้นี่
ตัวตัวสัตว์
เออ
ขึ้นบนมือ เนี่ย
เอาขายไปเป็นเนื้อแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับราคานี่
ราคา
ครับ
เอาแบบต่อรองคือบ่ต่อรอง
เอาให้เพิ่นต่อน้ำแน่ละ
เอาให้เพิ่นตำต่อน้ำตี
ครับ
เอาไว้จะเอาสิบแปดไป
อ่าสิบแปดด้วยครับราคาต่อรองเนาะ
เออสิบแปด ครับผม
สิบแปด
ขันมันพวก
เมื่อมันสี่ปีหนึ่งเราติดฮะ
ไม่เบิ่งเบิ่งอันไข่ในเปียงไข่บางไงเด้ไข่ไข่มันผสมเป็นปีมันเป็นปีกว่า
เตี้ย ปีกลัวอยู่หรอกปีกลัวอยู่ใครมันใหญ่แล้ว
ครับผม ไข่ไงแล้ว
เออปีกลัวแต่เขาเพิ่นบ่มีเนาะ <laughs> เอาไปจะสับเป็นเนื้อละมันเท่าเนาะอ่ะสายเนื้อเลยครับเด้อ
ครับผม เป็นเนื้อก็ได้ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันทองไว้ต่อเอาครับ
ครับผมก็ต่อรอง
ครับแม่ต่อมาครับงัวขาวนวลอุบพุบดีดีครับบัดนี้
แม่สาวสาว สาวน้อย
มีเทิงแดงเทิงมุมมุมเทิงนวลนะครับมือนี้ของบ่าวโพนครับ แม่นี่เป็นสาว ท่านปีพ่อปีไปฮะ
พอแล้วครับ
พ่อปีเลยเนาะ
ครับผมแค่ปีกว่าปีน้อยๆ
กะกะซื้อไปกระรอกผสมเนาะ
ครับ
บรรทายดีหนังหนาดีครับแม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบแปดครับผม
สองหมื่นแปดพันสูงถึงร้อยสามสิบบ่
ครับผม ถึงถึงครับ
ถึงเนาะสูงร้อยสามสิบ
ก็ถึงก็เหลือหน่อยละบวกลบละไป
เออสามสิบเออสี่สามสิบขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับ เนาะ
หนากระบาลใหญ่ดีอยู่ผสมปกติบามันมาอยู่เนาะ
ครับ
เบื้องน้ำใต้น้ำล่างเรื่องมันนะครับเล็บหางข้างก้นเด้อครับเด้อนี่นมดีชัดเจนผู้เงินบ่หลายบ่สูงครับเอาแม่นี่ครับไปพัฒนาเอาผู้เงินหลายๆกับผลละครับแมวหันหลักกับลูก
เปิด
ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดสองหมื่นแปดก็ต่อรองได้อีกคือเขาครับ
สองหมื่นแปดพัน เออสองหมื่นแปดพันครับห้องไว้ซื้อ
ครับ
ต่อเอาพี่น้องต่อเอา ครับไม่คู่ต่อมานี่ครับ มือนี่ของเบาโพเป็นตาจังๆเด้อครับนี่ เอาคู่นี่เป็นคู่แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับ
ลูกนี่น้อยอยู่ครับนี่ลูกจักเดือนนี่ครับนี่
ลูกที่สี่เขาสามสี่สามเดือนแล้วสามเดือนแล้ว
ลูกพ่อได้ครับ
สามเดือนแล้วของไอ้เลดเลดอย่างเลดบอมโบเลมโบ
เรียนบ่มีใบบ่
มีมีใบใบอยู่ในบ้าน
บ่มีใบเนาะแม่เพิ่นท้องว่างเนาะ
แม่นี่ท้องว่างอยู่ครับ
บัดนี้ราคาดีครับนี่
ราคาเปิดไปเจ็ดสิบเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อมาเบิ่งแม่เพิ่นบาทนี่
ครับ ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดนอครับ
แม่เพิ่นก็สี่ร้อยสี่สิบห้าอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
เท่าบทเนาะเพราะว่าขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำครับเครื่องเพศดำ
บวกลบอยู่
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกแรกเลยครับนี่
โอ้เป็นง้อลูกแรกครับนี่ลูกน้อยๆอยู่เด้อครับนี่
ครับ
จะสติว่าเพิ่นจอยเด้อเพิ่นลูกกำลังกินนมอยู่
กินนมดีปวดลูกมัน
ความสูงได้ครับนี่ความสูงได้ลำโตได้ ทุกทื่นถอนตำหนิทุกอย่างประกันหมดเนาะ
ครับแต่ว่าสิมีตั้งมีอายุหางหางคือบนหางเพิ่นเนี่ยหางขดจังน้อย
โอ้หางสีงอๆหน่อยนึงโอ้เนี่ยนี่บ่อยู่กลางหางนี่บ่
ครับผม คันผู้ซื้อไปเลี้ยงก็พ่อซื้อพ่อซื้อพ่อต่อกันยุ่นล่ะ
คันบ่ตีว่าหางคดหน่อยนึงเอากระต่อเอา
ครับ แมน ครับผม
แต่ว่าลูกงามเด้ล่ะ
ลูกห้อยลูกแดงดีโพด
ลูกเจ้าเลดลัมโบ้ลูกสาวด้วยครับนั่นน่ะ
แมนครับผม
อืม
สีดีพร้อม
ราคาอยู่เจ็ดหมื่นเท่าก่อน
เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
มาพี่น้องโคมนี่เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับเด้อมาเบิ่งลูกเพิ่นอีกรอบนึงครับ
เบิ้งลูกมันนี่เพียงพอน่ะ
นี่ครับประเภทแดงนี่ ว่ามันสีท่าบ้านท่าไว้พุ่นล่ะครับนี่
หูดีบ่ต้องห่วง
มีดำตะเล็บ
ครับ
งัวหน่อยอยู่ครับหลังกำลังเริ่มหลังกำลังเริ่มแตกเนาะ
แม่น
นี่ครับหลังกำลังเริ่มแตกงัวหน่อยอยู่เด้อครับนี่
มากากันคนเล่น
เออแดงคักมือนี่เป็นจังไดมีจะคักๆแท้ลูกของ ว่าของเบาโพมนี่อ้าวพี่น้องเฝ้ามัก
เล่นล้นสมือเลย
เฝ้าจองเขาด้วยครับมักตัวใด งามสุดโตพอต่อเอาสุดโตครับ รวมนี่ก็เจ็ดหมื่นเท่าก่อน
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันไปเบิ่งโคมต่อไปครับสิคัก
ครับผม
คักปานใดเนาะพี่น้องเนาะอู้วันนี้มีงามๆให้พี่น้องนี่เบิ่งคักเด้อมื้อนี้
กินหญ้าเบิ่งไงอีกเทียเนี่ย
อ่ะ เพิ่นเนี่ย
แม่นครับ
โอ้กินยาดีคักติ
กินหญ้าดีเบิดมือเขาไปได้กับเฟี้ยงกับกินดี
เอ้ ย นี่แล้วกินยาดีสิ
คันคันคันเราผสมนี่เราสิอ้วนเร็วอยู่
อืมวังเพิ่นม่านนี่ใหญ่ดีคักได้น้อยเนาะ
แต่ว่าฉีดให้แล้วล่ะยาบำรุงยังฉีดถ่ายพยาธิให้เบิดแล้ว
เออ
แต่งตัวให้เรียบร้อย
เบิ่ง เบิ่งลูกครับสีจันบ่มีหม่องฟิว พี่น้องที่มักงัวสีเด้อครับเด้อมักไผมักมันคือว่าแหละเนาะ
สำนีล่ะมันกำลังอันทุนมาหลายคันมันใหญ่กว่านี้มันเป็นตัวแพงเลย
ผมมัก อืม เป็นแพงเติบจังจังลูกที่ไหว้ตัวนั้นเนาะนี่แม่
แม่นครับลูก แม่นครับผม
เอ้
ขวัญไปซื้อแตะลูกมันแพงเพิ่นก็
ย เป็นตาเลียใจแท้
นั่นเฮา
พี่น้องตะลูกนี่
เลยเอามาเพิ่งแม่ทั้งลูกเลย
ตะลูกนี่แสนสอง ห้าพันนี่ครับนี่
<laughs>
บัดนี้พี่น้องเอาลูกไปแล้วผมก็เสียแม่มัน
ก็แม่แม่มันก็สิเหลืออยู่หมื่นกว่าบาท <laughs>
ท่านแล้วเดี๋ยวมืออุบาทท่านเด้ โอ้ยยังไงอุบาทอุบายครับ
หูยังว่าไหนมาคุณแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นตื่นเพิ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 ่งเห็นไอ้อะ
ตื่นตื่นกินไม่ซื้อ
เออ วันนี้เขาไปกอดคอยกนี่โอ้ยมันเฟี้ยเฮาดีอย่างตัว
เบ้ย มาอู่ลวกหักแท้สี่ใบส่วนกับหก สมซาสมลือแท้เนาะ
คักอยู่
เบิ่งตัวนี้แหละไปเบิ่งตัวอื่นนี่บ่งามเลย มันงามมันบ่งามว่าคันเบิ่งตัวนี้แล้ว
ครับ โอ้ยครับ
ไปยืนเฮี้ยงตัวใดนี่ตัวนั้นนี่
คือลบแหละลบอีหลีครับลบลบเพราะว่าทั้งทั้งทั้งเล่าในตัวเนี้ยเราเชื่องอะเชื่องนะว่ามันของของมองของแม่งนะ
รู้สึกว่าสิจอยเลยนะ ลบลบตัวนี้เลยนะ ได้หมดแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งมันถ่ายโอ้ ยเบิ่งจังใดก็บ่เบื่อเด้อของงามๆเสีย มีความสุขเหรอครับ เนี่ย ผู้มักอะก็มีความสุขเนาะซื้อไปนั่งเบิ่งเล่นนี่โอ้ย ผู้มีเงินจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ผู้เพิ่นเลี้ยงดีเพิ่นนั่นอาบน้ำอาบน้องเอาอาหารดีๆให้กินนี่ดีย้อนย้อนย้อนบักคักเลยเหรอ
น่าจับได้แล้วบอกไปว่าบายกันได้แล้วเด้อบัดนี้ <laughs> บายได้แล้ว
<laughs>
นี่นะหนังอยู่ฮักจะอยู่เนี่ยแต่ละปื๊ด <laughs> อยู่อุดปูดอ่ะไปเบิ่งโคมต่อไปได้ไหมน้องเนาะ
เอายืนดีๆเพิ่นถ่ายรูปลูก
อ้าวตัวต่อมาได้ครับบัดนี้
ยืนงามๆยืนงามๆ
ประเภทหัวหลุนครับหัวบ่มีเขาล่ะพี่น้อง โอ้มายืนโก้แท้ แม่นี่ท้องแรกบ่
ท้องแรกครับผม
ท้องกับพ่อได้ครับนี่
ท้องกับซูเปอร์เอ็กครับผม
ซุปเปอร์เอกใบมีบ่เนี่ย
ใบมีหลอดมีครับผสมอยู่นี่ครับครับ
โอ้เจ้าของผสมเอง
แม่นครับผมผสมอยู่บ้านผมนี่แหละ
โอ้ ผสมซุปเปอร์เอกเนาะ มียากใส่คน
ว่าเป็นหยังเพิ่นยังไงเกาซื้อ
โอ้
เพิ่นยังไงลูก
อยากอยากให้เกา
เดิดเดิดเดิด
<laughs> มันก็โตใหญ่ครับเนาะเฮือ
<laughs>
เบิ่ง โอ้ขุนว่า
คุณครับ
ผสมเจ้าของผสมเองเลยเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งเล็บพี่น้องเล็บดีดี
คันได้บายแล้วบ่เป็นหยัง
โอ้อยากให้คนเก่าไปแท้
ปล่อยเลยเด้บ่ได้ผูกจักเที่ยเด้
ตัวเนี้ย
แม่นครับผมปล่อยออกปล่อยเข้าก็คือว่าเย้าอยากเข้าแล้วเข้าไปเอง
อืม ซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อครับในท้องเป็นเป็นง้อท้องแรกเนาะ
ซุปเปอร์เอก
บัดนี้
ความสูงนี่ว่าสี่ร้อยห้าแปดร้อยห้าสิบพุ่นละ
ความสูงอยู่ร้อยห้าสิบเนาะ
ถึงอยู่ดอกครับ
ประมาณประมาณพี่น้อง
ครับ
บ่ถึงกันจังหน่อยเนาะ
แม่นเป็นตัวที่สูงใหญ่กว่าหมู่อยู่
เบิ่งกกหางครับ
เล็บก็งามเล็บ
เอาพิจารณาพี่น้อง
ผ่านสองเดือนแล้วครับผสมวันที่ห้ามกรา
อืม ผ่านสองรอบแล้ว
มืออื่นนี่คือเป็นสองเดือนเต็ม
อืมรับประกันทองมีคลิปตัวทองปะ
คือยังไม่ได้ตรวจท้องแต่ว่าขันนั่นเขาก็ถือถ้า ตรวจทุกวันยังค่อยเอากัน
เออ
จังค่อยเอาไปมันยังค่อยนั่นสบายใจ
คือคือรับประกันทองละ
คือรับประกันท้อง
ท่านบ่ทองว่าให้ไป
ครับผม
อืม
ก็คือว่ารับประกันถ้า
พอมันสองเดือนเราบ่ขึ้นก็ถือว่าติดเนาะ
แม่นผมก็ว่าติดอยู่รอบนี้เพราะว่าหมอมาเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันนั่นโค้งมันสั่งขึ้นมาหลายแล้ว ตะกี้สวงมันหยกยุบ
เนาะ
แม่นครับ
โอ้กินยาดี
กินดีปล่อยบ่บ่มีนั่นหมู่
แดงก็บ่ มีแต่แดงๆละมื้อนี้จักว่าไดเนาะแต่
<laughs>
บ่แดงแม่เดียวแต่ลูกงามๆนั่นล่ะ นั่น <laughs> ล่ะแม่บ่แดง
แม่บ่แดง
บัดนี้ราคาเด้บัดนี้
ราคาตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันอ้าพี่น้องอยากได้ง้อแม่บอกแม่คอแม่ค่ายเด้อครับบ่เป็นนอเป็นแนวมันเด้อครับเด้อเจ้านี่มือนี้ครับได้สุโต ตัวนี้เปิดราคาเก้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าพันครับผม
ห้าพันนี่ครับเก้าหมื่นห้าพันครับ
ต่อรองได้ส่งถึงที
อืม บัดนี้ไปเบิ่งแม่
ไปเบิ่งเดี๋ยวเหลืออยู่แม่ลูกกัน
เหลือแม่ลูกแม่หนึ่งเนาะ
หกแปดแม่น
โอ้พูดเดี๋ยวซุ่มหนึ่ง
พูดในสองคมที่เขาผ่านมาแม่นครับ
เอออีกสองอีกสามคมเนาะ เอาพี่น้องอีกสามคมครับ เอาครับโคมต่อมาครับเป็นง้อแม่ลูกลูกลูกแม่คือกัน
เออเออเออ
แม่นี่เบิ้งลูกก่อนนะครับมันอยู่คนละมองอันมูอันนี้อยู่น้ำมู เบิ้งลูกแล้วค่อยเบิ้งแม่เนาะ
แม่นครับ
เอาครับเบิ้งลูกเรานี่แม่นี่ลูกเตยเป็นพ่อได้ครับเนี่ย
ลูกหกแปดครับผมลูกหกแปด
นี่ครับ เค เอฟ หกแปด โอ้
ตัวนี้บ่ตัวนี้เหรอมั้ง
ถือบ่
แม่นครับแม่เพิ่นสามหนึ่งเดี๋ยวผมสมไว้
แม่ทับสามหนึ่งไว้
แม่น
โอ้เอาเดี๋ยวเขาเบิ้งเทเลใบก่อนเนาะ
ครับผม
เอาเบิ้งลูกสาวก่อนนะครับเด้อ
ห่วงหยาอยู่คน
ตัวนี้
ดากมันอุ้ม
เคเอฟ หกแปด นี่ครับไม่
นี่ยังเชื่องคักเด้เนี่ย
แห่งคุณคักบาด
แม่นคัน
เบิ้ง
คันบ่เสร็จนี่สิย่างเหลืออยู่นะยามแลง
กินหญ้า ห่วงหญ้าเด้ครับบ่ห่วงแม่ ไว้แต่เบิ้งแม่เด้อครับมันสิสมกับลูกบ่ อันนี้เบิ้งลูกก่อนเบิ้งบรรท้ายพี่น้องเบิ้งบรรท้าย หางเป็นหางดากเป็นดาก ขาเป็นขาเลยครับนี่แม่นี่ สูงร้อยสามสิบไปครับนี่
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงร้อยสามสิบแล้ว นี่เอาจากหัวจากเดือนเบิ้งมือเกิดพะเนาะ เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้าหกสี่ครับ ไล่มาตัวเดือนหาพฤษภาเนาะ พฤษภามิถุนายนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาน้ำเฮาเนาะ สิบเดือนเข่าบ่
ประมาณนี้ครับ
สิบเดือนเข่า สวยๆงามๆพี่น้องมันนี่เลือกบ่ถือ พี่น้องเลือกตามเงินรถเด้อพี่น้องเด้อเลือกตามเงินรถครับ
ว่าจะ
ผมนี่
จะใบใดเป็นใบใด
ผมว่าเลือกผมเลือกบ่ถือเลยครับนี่
วีโกซีวา
ขอบหูดำขอบตาดำครับ ประเภทยนต์ยนต์หนาๆบรรทายหนาตึ๊บ นี่ครับบานนี้สีภาพไปเบิ่งแม่เนาะ
ครับ
นี่ ราคาถ้าฟังพ่อแม่ด้วยครับเด้อราคาลูกตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ้าฟังพ่อแม่เพิ่นนะครับเนาะ เอามาเบิ่งแม่ครับนี่ เป็นตาให้ลูกคักบ่แม่นี่ก็ได้ให้ลูกคักอีหลีไทยกลางๆครับแม่เพิ่น สีแดงนมดี แข้งขาดีสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
แม่นี่ แม่นี่ถึงสี่สิบบ่อย สีว่างนี่เนาะ
อยู่ชนๆ สามสิบเก้าไปสี่สิบนี่เนาะ
แม่นสี่
บัดนี้ในท้องก็ทับไปแล้วเด้แม่นบ่
แม่นทับสามหนึ่ง
อ่าเบิ่งมือทับนะครับเนาะนี่ครับทับพอสามหนึ่งไว้ครับเด้อ เค เอฟ สามหนึ่งไม่หกแปดกับสามหนึ่งซุ่มเดียวกันเลยตัวนี้แม่ แม่นี่ พญากดกดขั้วตัวนี้พญาเทขั้วตัวแม่เนี่ย เอา
อันนี้ก็ลูกแรกเด้
เค เอฟ ลูกแรกลูกลูกที่
ลูกแรก
สองในท้องเนาะ
ลูกที่สองในท้องครับผม
สามหนึ่งลูกที่สองในท้องไปรุ่นเอาครับสีซ้ำหกแปดบ่
อันนี้มันได้เดือนเดือนกว่าแล้วตัวเนี่ย
วันที่ยี่สิบเดือนหนึ่งหกห้าครับทับไปก็คือมกราเนาะ
ผสม ครับ
เดือนเดือนพ่อกับ
กุมภามีนาได้ไหม
อืม ข้อเดือนสิบเอ็ดเด้อเพียงเด้อข้อเดือนสิบเอ็ดปีหกห้าครับนี่
ได้อยู่เดือนกว่า
ใบเบอร์หลอดนี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับแม่นี่ ไปรุ่นเอา เค เอฟ สามหนึ่งสีงามสามหกแปดบ่
ครับ
พอโตหกแปดนี่เห็นแล้วเนาะ
ก็คือได้ลูกหกแปดแล้วผมก็เลยใส่สามหนึ่งไว้
แมน บาทนี้ เป็นงวดลูกแรกนะครับลูกที่สองลูกตัวนี้ทองถือว่าได้สดเนาะ แม่คันว่าเก่งบ่กับบ่เก่งปานใดเนาะ
แต่ให้ลูกเก่งทุกตัวเนาะ
เออ
<laughs> ง่วงมื้อนี้แม่นี่บ่ถือว่า
นี่ ตัวนี้แฮงกูบาดบายนี่
นั่น <laughs> แต่ว่าให้ลูกนี่เกินตัวทุกตัวเก่งเก่งให้ลูกเก่ง
ตัวนี้นี่บ่เลี้ยงหนาบ่หนาหนาสู่ตัวนี้ไว้เนาะ
ครับ
นี่ ตัวนี้บ่หนาปานใดแต่ว่าลูกเกินคือกันตัวนี้ก็ได้
แม่น
ให้ลูกเกินคือกัน
ไปทางพ่อเบิดครับ
เออให้ลูกเกินเจ้าของหมดเลยโอ้ย บ้านเฮาก็จะสิไปทับเหรียญทับหัวเด้อครับเลี้ยงงัวไปก็ได้
แม่นอยู่
เอาพอดีๆใส่รถเนาะ
ครับแม่น
ถ้าเกิดมันตกตัวแม่มาแบบนี้เฮ็ดจังไดครับเงินกับเงินเป็นเงินทั้งนั้นเด้นี่
เฮาก็
เฮาจะจะไปทับ
พันหนึ่งสองพันก็ให้เพิ่นโลดทับโลดออกมันออกมามันคุ้มมันคุ้มกว่ากัน
อย่าไปทับมากง่ายหลายบ่บ่ บ่แปะเขาให้หมู่กะล่อนน้อยซั่นแม่ทับแม่
<laughs>
งัวซำนี้แม่อย่าไปทับตัวใหญ่หลายพะนะไทบ้านเฮาว่า
แม่น ออกมามันใหญ่เองเด้บัดนี้
อืมบ่ได้แท้พ่อใหญ่มันใหญ่เองเนาะ
ครับผมแม่น
บางโตจังเสียครับนี่บ่เป็นตาเสียให้ลูกงามคักเด้ มันก็ให้จนเกินโตเบิ่งลูกของเราเนาะ
แม่นครับ
ราคาส่ำใดครับบัดนี่
คู่นี้เปิดไว้ เก้าสิบห้าครับผม
เก้าหมื่นห้าพันครับนี่คันล่องทับหมู่กะล่อนน้อยเบิ่งมันสิได้พ่อ สี่หมื่น บ่นี่ตัวเนี้ย <laughs> แม่นบ่คัน
บ่ได้หรอกครับ
บ่ได้เด้
ก็เฮาก็เอาลูกมัน
นี่ เอาพี่น้องไปทับเอาพอดีเด้อพี่น้องเบิ่งไว้เนาะครับเนาะ คันเสียงสั่นน่ะซื้อรถครับคุ้มญาติเอารถนั่นเสียงสั่น
เผลอๆติดทั้งสองแปลแล้วนี่เหลือเบิ่งมันเหลี่ยมบ่ทุกตัวแล้ว
สองตัวน่ะอาจสิติดบ่
แม่นครับผม
แม่ลูกอาจสิซื้อสองในสามก็ได้เห็นบ่
แม่นครับ
ทับไว้มีแต่ตัวดีๆครับพี่ทองนี่ เอาไปเบิ่งอีกสองโคมนะครับเนาะ
ไปรุ่นเลย
ครับบัดนี้มาเบิ่ง
อันนี้มีใบเด้
อีกสองโคมนะครับ โคมนี่เป็นโคมโคมแดงเนาะโคมแดงกับโคมแม่ขาวเนาะ
ครับลูกแม่ทั้งคู่
โคมแม่แดง ตัวแดงนี่โคมนี่ห้องห้องไว้ทำไรครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบเจ็ดครับผม
แปดสิบเจ็ดเป็นลูกพ่อได้เนาะลูกเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
ลูกเพียนเมียกันเนาะ
ลูกเมีย
โอ้หกแปดที่กันตัวพี่น้องนี่ไหม
ครับผม
หกแปดครับ <laughs> นี่สูงหลายปานใดบุนี่แม่เพิ่นนี่
แม่สิบ่ เข้าหาสิบอยู่ติ
เออสิสูงร้อยเขาห้าสิบเนาะ
สูสี ครับผม
นี่ครับ เค เอฟ เด้อครับเพิ่นเกิดมือวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคม มกรากุมภา
เดือนกว่านี่นะครับ
อืม โอ้ลูกตัวนี้ไหม
หนังยังไม่ได้ดีอยู่หนังยังเป็น
กำลังสิแตก
หนังกำลังกันอุ้ยอุ้ย
กาเลสหกแปดครับนี่ แม่นี่ราคาดีครับแม่นี่
ราคาแม่แม่นี่เปิดแปดสิบห้าครับแม่ลูก
แปดหมื่นห้าพันครับเป็นลูกตัวที่เท่าใดเพิ่นนอนี่นอ
ลูกที่สองครับผม
เป็นลูกตัวที่สองเพิ่นเด้อครับนี่น้ำใต้น้ำล่างเรื่องเมือเอาครับนี่
แม่น
สูงแม่สูงลูกกำลังสิแตกครับนี่ นี่โอ้ลูกสาวเพิ่นหนานู่นตูนสวดครับ
เบิ่งเบิ่งเรื่องเพิ่นนี่แบ่งเรื่องเพิ่นไงคือกันกับกับแม่แดงตัวนั้น <laughs>
เนาะ แม่แม่นี่ก็กระทบมาอยู่เด้เนาะ
แม่นครับผมเกิดมาจากหน่อย
แม่กระทบมาอยู่ นี่ครับนี่ราคาอีกทีนึงนะครับนี่
แปดหมื่นห้าพันครับผม
แปดหมื่นห้าพันนะครับนะบัดนี้แม่เขากับลูกเด้อครับบัดเนี่ย
แม่ขาวกับลูกลูกแม่นั่นแหละ นั่นแหละลูกนอนอยู่หรอครับ
ไล่ลูกขึ้นเบิ่งอีละ ลุกขึ้นเบิ้ง
เออนั่นล่ะ
นี่ลูกแม่คือกันได้บาทเนี่ย
อันนั้นผสมมันบามันร้อยเดียวกัน
ตัวนี้เรือลอยทำน้ำบานบ่
ไอ้ปศุสัตว์
โอ้ของกลม
ไอ้เพิ่น ของกรมครับ แม่น
เท่าไรครับแม่นี่เนี่ย
แม่นี่เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเด้อครับลูกบ่ธรรมดาเด้
แม่ลูก แม่นครับ
ลูกย่นเด้ครับแล้วมันสิเริ่มจักเดือนครับลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเพิ่นสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนนี่ครับตัวนี้ลูกสองเดือนเด้อครับเปิดได้หาสิบเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อครับเป็นงัวแม่ไทยเด้อครับนี่นี่นี่
เกิดก่อนตัวนี้เด้
เกิดก่อนตัวนั้น
แม่นแต่ว่ายังแพ้แม่ซื้อ
มันมันแม่มันใหญ่กว่ากันเนาะ
แม่เออแม่นครับแต่ว่าตัวตัวที่หลัง
ตัวนั้นมันเค เอฟ พุ่นเด้หกแปดเพื่อน
ตัวตัวนี้เดือนเดือนเดือนกว่านี่ใหญ่กว่า
ตัวพุ่นย่นเด้นี่ครับย่นเด้นี่ตัวเพียย่นอ้าวราคาถึกๆเบาๆมี
ครับ
บุ้ยหนาย่นเลยวะ
ครับ
เบิ่งไผ่เพิ่นนั่งสิบเดือนมึงได้เนาะ
ครับผม
คือสีคักเนาะตัวหกแปดนี่ไหม
ฮอดเมษานี่ก็เป็นตัวแล้ว
อืม
อันนี้มันยังมันยังอ่อนๆอยู่
อันนี้ช่วงลงหน้าหน่อยเนาะสิตื่นขึ้นได้เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเอาครับนี่ว่าไทยบ้านเฮานี่แต่ให้ลูกเขาทาให้ลูกแดงเอาพี่น้องมาโค้มได้เด้อครับนี่หรืออีกโค้มนึงอยู่ในบ้านเนาะ
ครับผม
ย้ำอีกทีนึงโค้มนี่เท่าไหร่ครับหาเท่าไหร่ก่อน
ห้าหมื่นเจ็ดครับผม
หาหมื่นเจ็ดครับบัดนี้สิไปผ้า
ต่อรองได้ส่งถึงบ้านคือกันนะครับ
การส่งคือเก่าเนาะ
ครับผมเหมือนเดิม
ครับมักโค้มใดครับสิพาไปเบิ่งแม่อยู่บ้านเด้อครับเนาะ
ครับ
แม่นั่นลงปั๊บเบิ่งเช้านี่บ้านเอามาหาหมู่เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งสีดีสีงามซำใดครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่ง ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ มาใหม่ก็เลยบ้านไป นั่นเนาะผูกไว้
ลงรถไม่ไหมเหรอเนี่ย
อืมผูกไว้คอกผูกไว้ครับผูกไว้กองเฟียงเลยครับนี่ เป็นตากินหญ้าดีก้นตัวนี้เนาะโอ้เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ที่ครับตัวนี้เป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับ
แม่สีมุมๆลูกนี่คือสิแม่นลูกพ่อมันบ้านแต่ว่าเป็น สีขาวสิแม่นงัวว่ามันงัวเล่บ่เหรอ
สงสัย
สิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าขอบตามันขนตามันขาวพี่น้อง
เออ
เป็นลูกเล่เด้อครับเล่ผสมไทย
ถ้ามัน ถ้ามันใส่หมูแดงก็สีแดงอยู่ผมว่า
แต่ว่าแม่นี่คันใส่แดงนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเด้อเขียน
แม่น
แดงซ้ำจุ่มกุมได้ไหมนี่ เฮาเปิดไว้ซ้ำไหนครับราคานี่
เปิดไว้สี่หมื่นสามครับผม
โอ้สี่หมื่นสาม แม่นี่เป็นงัวไทยดีดีครับไทยม่นปุ่มดีดี เรื่องก็เห็นได้ครับแม่เพิ่นเรื่องเห็นน้ำใจน้ำลาง
อืม
ลูกสาวก็ นั่นนี่ครับ มาใหม่เพิ่นสิตื่นกินจักหน่อยเด้อครับบ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเด้อผมลูกกันติดเล่เด้อครับเพราะว่าเป็นพ่อเพิ่นสิเล่นั่นล่ะเนาะ
อืม
เป็นลูกที่เท่าไหร่เพิ่นบุญนี่ตัวนี้เนาะ
บ่บ่เกินลูกสองลูกสามแล้ว
อืมอยู่วางนี่เนาะวางลูกสองแล้วเบิ่งจาก
ครับผม แม่นแล้วสด
เบิ่งจากสีสันแม่เพิ่นแล้วเนาะ
เออสดดีอยู่ไหม
อืมแม่เพิ่นก็ได้สดอยู่ แม่เพิ่นนี่เป็นงัว
เดี๋ยวนะผมดึงออกมาให้เบิ่ง
ติดบงติดโบดเด้อครับนี่ พูดอะ อ่างดีเติบอยู่
ถ้ามันผสมผสมหลอดนี่ก็สิได้คือหมู่อยู่ในเนาะก็สิแดงคือหมู่
โอ้ถ้าผสมหลอดแม่นี่นี่คักเด้นี่ ทรงนี่มันเถอะ
ถ้าเบิ่ง คือจังว่าคมแรกคมเห็นนั่นล่ะ
อืม คือยังคมที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
โอ้เขาทานได้ไหมนี่ลูกแม่เพิ่นงามแต่ว่าเพิ่นนั่นไปทับเล่เจ้าของเก่าเพิ่นเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ ครับ
แต่เป็นลูกแม่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นครับ
เอาเนื้อเอาหนังมันหน่อยแม่นบ่
แม่นครับผม
เอา
ผิว
สี่เท่าไหร่ก่อน
สี่สิบสามครับผม
สี่สิบสามอาพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อฝากกดติดตามนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกด
เพิ่นหิวน้ำ ครับผม
subscribe นะครับพี่น้องอยากว่าเบิ่งตัวจริงกันมา ตามที่อยู่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับอยากโทษกับโทษถามมาเลยนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดครับยังฝากพี่น้องเข้าบ่เนาะ
ครับผมว่าฝากพี่ฝากน้องอย่างนี้นะครับมันง้อกับหายากยากอะ <laughs> ท้องน้ำกับบ่ทันง้อกับใดครับผมก็ซื้อตามตัวตามราคาน่ะอันตัวใดพอซื้อก็ยังค่อยเรียกซื้อเอา
แมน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  เออเออ
เออเอาเบิ่งเบิ่งตามทรงตามอย่างมันมันก็สิมีตามราคาของมันอยู่
ครับ ครับครับ
ครับผมอังสันเนาะ
หาพอกันคลิปหน้าใช่ไหมนะครับเนาะเมื่อคลิปนี้ผมอนันต์ทกับบาโพสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ